รถเอามาบิวถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ของเดิมแบบว่าเก่าแล้วก็ มา adapt ใหม่ครับ เติมให้มันเป็นสแตนเลสรุ่นใหม่
เอา
เดิมทีเป็นพวกตีลายครับ เราก็มาใส่เป็นลายรุ่นใหม่
แนะนำหน่อยพี่
เป็นลายพวกเกล็ดปลาแบบนี้เขาเรียกลายเกล็ดปลาครับเกล็ดปลาเรียบ
อ๋อ ครับ อือ
มันจะดูแบบ มีมิติแล้วก็ดูแบบสวย
ฮะบันไดทุกอย่างการชนหน้านี่คือแปลงใหม่หมดเลยเหรอฮะหรือว่าไง
มากขึ้น ใช่เป็นตัวใหม่เป็นรุ่นใหม่เลยครับ
อ๋อนี่ไงเพื่อลองดูฮะโอ้ดูฮะนี่คือเตรียมส่งรถแล้ว
ครับ
งานข้อสิ่งอย่างนี้คือที่เราหมดเลย
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน inbox เท่านั้น
ตัวพี่โจ้ครับทีมงานทั้งหมดกี่คนนะตอนนี้
ตอนนี้ทั้งหมดประมาณ 30 คนนะครับ รวมเป็นมีช่างเหมาด้วยครับ
อ่าฮะ
ช่างเหมาก็ทำ
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบอกกับพิวเควงการครับวันนี้เสียงอาจารย์ดังหน่อยนะครับเพราะว่ามาสถานที่ทำงานจริงครับผมอยู่นี่ครับอู่ช่างโจ้บ้านโป่งฮะทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับงานบรรดารถใหญ่6 ล้อ 10 ล้อ4 ล้อเล็ก6 ล้อเล็ก6 ล้อใหญ่เต็มไปหมดงาน built-in งานสร้างงานขึ้นใหม่รถป้ายแดงต้องจบที่นี่ฮะเจ้าของอู่คือ
ครับสวัสดีครับผมช่างโจ้บ้านโป่งครับวันนี้พามาดูงานส่วนต่างๆของทางอู่ครับผม
นี่เลย <laughs> พี่โจ้ ไม่เจอกันหลายปีถูกต้องไหม
ครับ
กิจการเมื่อก่อนอู่อยู่ด้านหน้านู้น
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เรียกได้ว่ามาสร้างตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็9 ไร่ครับ
9 ไร่เต็มพื้นที่ไหม
ครับ ก็ใช้ไปประมาณครึ่งนึงครับ
และอีกครึ่งหนึ่งเหลือไว้ทำไม
เหลือก็เอาไว้ลูกค้าไว้จอดรถวนรถพวกอะไรเงี้ยเวลามีรถ พ่วงรถอะไรเงี้ยเข้ามามันสะดวกแล้วก็ลูกค้ากลับรถได้ง่ายครับ
อ่าฮะ
ครับ
แน่นอนงานผมบอกไปแล้วตอนต้นพี่ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถใหญ่เลยถูกต้องป่ะ
ครับผม
อย่างตรงฝั่งนี้เขาทำอะไรกันอยู่กับพี่
อันนี้ก็เป็นโซนประกอบครับอันนี้ก็ช่างก็กำลังเก็บงานปัดเงาให้ลูกค้าครับลูกค้านำมาบิ้วทำสีใหม่ครับแล้วก็
อ๋อนี่คือเก็บงานบัตรเงา อ๋อ
ปัดเงาสแตนเลสใหม่ครับ
อ๋อนี่เพื่อนลองดูอ๋อกำลังทำงานกันอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อก็จะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เรียกได้ว่าพื้นที่ที่แบ่งการทำงานเรียกว่าชัดเจนถูกต้องไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นโซนประกอบแล้วก็เก็บพวกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวถังนะครับ
โอ้แล้วอย่างตรงนี้อะพี่คือทำสีโป๊สีเหรอ
ครับ อันนี้ก็ใช่ครับเป็นโซนทำสีครับ
อ๋อ
โปรสี
แล้วก็รออยู่นี่
ใช่ครับ
ระยะเวลารถที่เข้ามาใช้งานส่วนใหญ่แล้วมันนานไหมครับพี่โจ
ก็อยู่ประมาณไม่เกิน45 วันนะครับรถใหม่ครับผม
อ๋อไม่เกินอ๋อถ้ารถใหม่
ครับถ้ารถบิ้วก็ทำสีตัวต่างๆก็อยู่ประมาณ 25 วันถึง30 วันครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้วหรือไง
ครับ ใช่ครับอันนี้ทำสีเบื้องต้นก่อนครับสี
นี่เป็นรถอะไรพี่
อันนี้เป็นรถตู้ครับวิ่งไข่ครับลูกค้าอยู่บางเลนครับ
รถตู้วิ่งไข่ อ๋อจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นโซนสีครับโซนห้องสีอยู่ทางนี้
อันนี้ก็ จะกันอยู่ตรงนี้มันมีอะไรพี่อะไรฝั่งนี้เนี่ยเพื่อนลองดูฮะ
ใช่ครับ ก็มีพวกเก็บอะไรพวกโซนทำสีครับ
อ๋อตอนนี้ก็เป็นโซนทำสี
ครับ
อ๋อก็จะแบ่งช่องไว้
ใช่ครับ
เวลารถเข้ามาหรือเอาอะไรมาพ่นตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้ดูฮะพี่โจ้ครับทีมงานทั้งหมดกี่คนนะตอนนี้
ตอนนี้ทั้งหมดประมาณ30 คนนะครับรวมเป็นมีช่างเหมาด้วยครับ
อ่าฮะ
ช่างเหมาก็ทำช่างเหมาช่างสีครับ
อ่าฮะ
แต่ในเรื่องของตัวถังพวกประกอบ ขึ้นตั้งแต่มีคัสซีเข้ามานี่ผมจะดูแลแล้วก็ลงมือทำเองด้วยครับ
<laughs> จริงเหนื่อยไหมทุกวันนี้
ก็ ชินแล้วครับไม่เหนื่อยครับทำได้ครับผม
ชินแล้ว งานอะไรตกแต่งเห็นบอกว่าก็นั่งพับนั่งทำอยู่ตรงนู้นเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นโซนสแตนเลสที่ว่าเตรียมไว้
เดี๋ยว
ประกอบ แล้วก็ขึ้นชิ้นงานนะครับในงานเกี่ยวกับงานสแตนเลสนะครับอยู่ด้านนู้น
ก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเนี่ยเพื่อนนะผมชี้ให้ดูก่อนแล้วกันแต่วันนี้ฮะพามาดูนี่คือโซนที่อาจจะเงียบๆหน่อย
ใช่ครับ ครับ
เงียบหมายถึงว่าไม่มีปั๊มลมให้รำคาญใจผมนะ
ครับ
ทำงานอยู่ไม่อยากไปขั้นไง
ครับ อันนี้
นี่เลย
ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับที่ว่าเช็ดทำความสะอาดก่อนส่งมอบรถครับ
อ๋อเนี่ยเหรอนี่เตรียมแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับพรุ่งนี้ลูกค้ารับรถ
หรืออย่าง คันนี้เป็นรถของใครอะไรยังไงที่ไหนกับพี่วิ่งอะไร
อันนี้เป็นรถของลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะครับ
เพชรบูรณ์
ใช่ครับเอามา บิ้วใหม่ครับแปลงหน้าทำสีใหม่ทั้งหมดเลยครับ
เอ้าเหรอมีแปลงหน้ากันด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้มันเป็นเมการุ่นเก่าอะครับ
เป็นเมการุ่นเก่าเพื่อนลองดูฮะ
ทีนี้ก็แปลงเป็นโดมิตัวใหม่เลยครับ
โอ้นี่คือแปลงเป็นตัวใหม่
ใช่ครับ
ดูฮะ งานบิวสิ่งอย่างคันนี้จบราคาเท่าไหร่ครับพี่พอบอกได้ไหมพอบอกได้ไหม
คันนี้ก็แปลงหน้าด้วยทำสีด้วยประมาณแสนต้นๆนะครับประมาณนั้น
จริงๆมันก็ไม่ได้สูงนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าดูอย่างสภาพตัวรถเลยฮะนี่คือแบบรถเอามาบิวถูกไหมฮะ
ใช่ครับของเดิมแบบว่าเก่าแล้วก็ มา adapt ใหม่ครับเติมให้มันเป็นสแตนเลสรุ่นใหม่
เออ เอา
เดิมทีเป็นพวกตีลายครับเราก็มาใส่เป็นลายรุ่นใหม่เป็นลายพวกเกล็ดปลาแบบนี้เขาเรียกลายเกล็ดปลาครับเกล็ดปลาเรียบ
แนะนำหน่อยพี่ อ๋อ ครับ อือหือ
มันจะดูแบบ มีมิติแล้วก็ดูแบบสวย
อืม เออ
มากขึ้น
ฮะบันไดทุกอย่างการชนหน้านี่คือแปลงใหม่หมดเลยเหรอฮะหรือว่ายังไง
ใช่เป็นตัวใหม่เป็นรุ่นใหม่เลยครับ
อ๋อนี่ไงเพื่อลองดูฮะโอ้ดูฮะนี่คือเตรียมส่งรถแล้ว
ครับ
งานข้อสิ่งอย่างนี่คือที่เราหมดเลยไหมครับพี่
ใช่ครับทุกอย่างครับแล้วก็เดิมทีจากตัวนี้ลูกค้าเป็นคอกแป๊บน้ำธรรมดาครับอันนี้ก็เลยเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนเป็นสแตนเลส
อือฮึครับ โอ
ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ครับ
้ ดูฮะนี่ฮะของแต่งทุกสิ่งอย่างก็จบที่นี่หมดเลยเท่าที่เพื่อนดูฮะ
ครับ
พี่ฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าทำงานกันเสียงดัง แล้วงานบิวงานทุกสิ่งอย่างเยอะไหมฮะจริงๆแล้วกับทางอู่
ก็ พอมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
เออฮะ
ครับ
แล้วอย่างนี้นะนี่รถอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นโซนครับพวก พอมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอย่างนี้นะนี่รถอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นโซนครับพวกช่างทำกันชนครับต่อกันชน
อ๋อ อ๋อก็คือนั่งทำกันตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ดูไว้เว้ยนะทีมงานก็อยู่ในส่วนนี้แบบนี้ แล้วรถใครทำไมมันใหญ่อลังการอย่างนั้นน่ะ
อันนี้เป็นรถ เป็นรถขึ้นแบคโฮครับของลูกค้าอยู่ทางสระแก้วครับ
โอ้โห
เดิมทีเป็นรถแห่ของสิริพรครับ
เดินมีเป็นรถแห่
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเอามาไหนนี่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูงานพี่โจ้นี่ว่าเยอะนะฮะนี่ก็เป็นรถเอาเข้ามาซ่อมเหมือนกัน
ใช่ครับมาบิ้วแล้วก็ทำสะพานทำสีครับ
เออแล้วนี่คือรถอะไรพี่โจ้
อันนี้ก็ คันนี้ก็ลูกค้าเอามา ทำสีหัวแล้วก็มาบิ้วใส่พวกกันมอไซค์แล้วก็ตกแต่งพวกไฟท้ายพวกอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหก็คือทำสีหัวตรงนี้หมดเลย
ครับอันนี้ย้ายเข้ามาโซนประกอบ
แล้วก็ ส่วนประกอบอ๋อในการมอไซค์
ครับ อันนี้ลูกค้าเสร็จไปแล้วครับแล้วมา ใส่ไฟเพิ่มครับเป็นไฟแท้ญี่ปุ่นนะครับ
รายละเอียดมันเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ก็ดูฮะให้พี่โจรีวิวภาพรวมให้ดูก่อนแล้วกัน
อันนี้ลูกค้าเขาก็ อันนี้เป็นไฟแท้ ของลูกค้าซื้อมาครับ
อ๋อลูกค้าซื้อมา
20,000 กว่าบาทดวง
ดวงละเนี่ยนะ
คู่หนึ่งเนี่ยครับ
คู่หนึ่ง
20,000 กว่าบาท
ว้าวอย่างนี้มันรถวิ่งอะไรประเภทอะไรอะพี่เคมีเหรอหรืออะไร
อันนี้ลูกค้าอยู่ทางดำเนินครับวิ่งน้ำมะพร้าวครับ
วิ่งน้ำมะพร้าว
ใช่ครับ ไฟเดิมลูกค้าเป็นแบบนี้ครับ
เออ อ๋อไฟเดิม
ครับ
นี่ไงเพื่อนนะ เดี๋ยวจะค่อยๆพูดภาพรวมไปก่อนแล้วอย่างนั้นนะรถซ่อม
ใช่ครับอันนี้รถ ประกันครับ
รถประกัน
รอเรื่องประกันครับรถ้
โอ ทุกสิ่งอย่างก็แบบนี้เลย
ครับ
พี่โจครับงานด้วยความที่ว่า ตัวงานเราเป็นลักษณะงานรถใหญ่อย่างเดียวความยากง่ายในจุดนี้กับประสบการณ์ทั้งหมดกี่ปีครับพี่
ครับ ก็ตั้งแต่ผมเป็นช่างมาก็20 กว่าปีแล้วครับ
อืม
แล้วมาเปิดอู่เองก็ประมาณ10 ปีครับแต่ก่อนก็เป็นช่างตามอู่เนี่ยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
มองขาดมองทะลุอยู่แล้วในการทำงาน
ใช่ครับแล้วลงมือทำเองด้วยมัน ไม่มีอะไรยากครับคือเราผ่านมาหมดแล้วมันมีขั้นตอนอะไรที่ว่าเราจะ adapt ขึ้นมาพวกอะไรเงี้ยมันก็เราเป็นช่างครับเราแก้ไขเราทำได้หมดแหละครับ
อ่าฮะ
ใช่
ถ้าอยากจะฝากหน่อยเพื่อนๆบอกว่าเขาก็มี10 ล้อมี6 ล้อมีอะไรกันอยู่หรือพวกเถ้าแก่ต่างๆที่อาจจะอยู่โซนไกลแล้วเขาอยากมาใช้บริการเราส่วนนี้ที่เนี่ยทำอะไรบ้างย้ำอีกทีหนึ่ง
ก็ทำพวกต่อกระบะครับบิ้วกระบะใหม่นะครับทุกสิ่งอย่างครับทำได้หมดนะครับงานสแตนเลสหรืองานสีปะผุ แล้วก็งานประกันนะครับได้หมดครับทางอู่
อืม อืมสถานที่ตั้งครับพี่
ก็ตั้งอยู่ที่ หนองอ้อครับอยู่หมู่11ครับ อู่ช่างโจ้บ้านโป่ง
<laughs> เป็นบอกยันหมู่บ้านเลยเหรอ อำเภอบ้านโป่ง
<laughs> มันอยู่บ้านโป่งครับสามแยกกระจับบริเวณสามแยกกระจับอยู่ใกล้โลตัส
จังหวัดราชบุรี สามแยกกระจับ
กับบิ๊กซีบ้านโป่งครับ
นี่นะชัดเจนหาง่ายแน่นอนเข้ามาใช้บริการนี่งานประกันรับหมดทุกอย่าง
ใช่ครับงานประกันลูกค้า
อืม
ที่ว่า เกิดอุบัติเหตุพวกอะไรครับทางอู่ก็รับประกันงานประกันให้ดูแลลูกค้าครับ
ช่องทางไงต่อครับพี่
ก็มีเบอร์โทรครับ 081 ครับ 015 5571 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ 063 596 5519 ครับ หรือว่าลูกค้ามาไม่ถูกครับ เปิด Google Map เลยครับ
เออ
อู่ช่างโจ้บ้านโป่งครับ
เจอแน่นอน
ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนครับวันนี้ที่ผมพามาหาพี่โจ้เพราะว่าพี่โจ้เองก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งผู้สนับสนุนเพจวงการด้วย แล้วก็ฝากช่องทางติดต่อ Facebook YouTube TikTok ของเพจแล้วก็ของทางพี่โจ้ด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่ารถหลาย
อู่ช่างโจ้
ๆ คันที่ไม่ว่าในเป็นวงการรถแข่งเองหรืออุ้ยหลากหลายฮะก็มาใช้บริการนี่กันอยู่แล้วเทปนี้ขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างดีเองขอบคุณครับพี่โจ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับบอกครับ
ดูฮะงานจะ ทันนะพี่
นะครับ ได้ครับ
Are you ready?
You and I know you ain't about that life.
Drop, drop with me now. Drop with me now. Drop, drop with me now. Drop with me now.
ทุกปัญหาเรื่องงานอุบัติเหตุให้เราเป็นคนดูแลนะคะ